ตลอด สาม เดือนช่วงเข้าพรรษาที่ผ่านมานะคะ เรากับแม่ก็มาทำบุญที่วัดนี้เป็นประจำเลยค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันทอดกฐินสามัคคีนั่นเองนะคะ เรากับเพื่อนนะคะก็เลยร่วมปัจจัยนะคะ ร่วมบุญทำโรงทานแจกน้ำส้มเกล็ดหิมะแล้วก็โดนัทนะคะ วันนี้ญาติธรรมญาติโยมมากันเยอะมากๆเลยค่ะ การทำโรงทานนะคะก็เป็นอีกหนึ่งทานบารมีนะคะ
ค่ะ
ที่ทำให้เราเนี่ยได้รู้จักการเสียสละรู้จักแบ่งปันมีจิตใจที่เมตตาอบอ้อมอารีต่อผู้อื่นนะคะเมื่อได้เห็นรอยยิ้มของผู้ที่ได้รับนะคะ
และ
เราก็รู้สึก อิ่มใจมากๆเลยค่ะในวันนี้เองนะคะ
และ
เรากับแม่ก็ได้ ถวายผ้าไตรจีวรให้กับพระทั้งห้ารูปที่วัดนี้ด้วยนะคะ ต้องบอกว่านี่เป็นการถวายผ้าไตรจีวรครั้งแรกของเราเลยแหละตัวนะคะรู้สึกภูมิใจกับตัวเองมาก
ส่วน
เพราะว่าตั้งแต่เข้าพรรษาจนถึงออกพรรษานะคะ เราก็ทำทานศีลภาวนาเป็นประจำทุกวัน โลกใบนี้ไม่มีอะไรที่แน่นอนเลย ไม่มีใครรู้เลยว่าพรุ่งนี้เราจะยังมีชีวิตอยู่ไหม ตายไปก็เอาอะไรไปไม่ได้ นอกจากบุญและบาปไงก็ขออนุโมทนาบุญให้กับทุกคนที่เห็นคลิปนี้ด้วยนะคะ
ยัง
ขอให้ทุกท่านพบแต่ความดีไม่มีความทุกข์ค่ะ สาธุนะคะ